เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกมเจ็ดบาปแล้วก็คลิปในวันนี้เราก็อยู่ใน อี พี ที่สามของ Challenge ลง PVP ระดับขั้นสูงหรือว่าแบบนับของนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาลงต่อเลยจากคลิปที่แล้วซึ่ง rank ลง PVP ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ระดับ Gold สี่นะซึ่งคะแนนก็ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับชนะก็หกตารวด ซึ่งในวันนี้ผมก็จะใช้ทีมเดิมนะครับเป็นทีมนี้ เพราะผมรู้สึกว่ามันจบไวดีแต่ก็ค่อนข้างเสี่ยงนะเพราะว่าฟอร์ดินมันหกสิบซึ่งพลังต่อสู้ของทีมเราเนี่ยจะน้อยโอกาสที่จะโดนเปิดก่อนเนี่ยมันเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่ผู้เล่นก็ค่อนข้างรู้มาก <laughs> คือแบบไปตีดัดแดงไม่ก็เกาเทอร์แต่ส่วนใหญ่จะตีเกาเทอร์นะครับเพราะว่าถ้าตีดัดแดงดัดแดงมันอัพขั้นการ์ดไงเขาก็จะเลือกที่จะไม่เสี่ยงกันนะครับก็จะตีเป็นเกาเทอร์นะ พลังต่อสู้ของทีมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ไปไปต่อจากคลิปที่แล้วกันดีกว่านะครับกดอัดหรือยังเนี่ย อัดแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับก็เจอทีมดัดฟ้าเป็นทีมเจาะเกาะก็มีดัดฟ้าลิเลียฟ้าแล้วก็อิสตินฟ้า ซึ่งทีมอีกฝ่ายเนี่ยเป็นทีมตีหมู่ซะส่วนใหญ่นะครับเราก็เข้าทางเราแล้ว การ์ดในมือก็ขึ้นสามใบด้วยของฟลอดินนะ มา
今ここに降臨せよ。
ตายไหม ตายดิจานเหลืออะไรล่ะ <laughs> ก็มาดิจาน ulti ผมก็มีเต็มแล้วสองตัว รอวันที่มันระเบิดไปเกาเทอร์แล้วก็ดัสแดง อีกฝ่ายก็น่าจะจบแล้วแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมได้ใช้ ulti แล้วเนี่ย ทีมผมจะค่อนข้างได้เปรียบมาก สี่แสนกว่านะก็แรงๆกันไป เกาเทอร์ยังไง
霊装ジャスティフォル第一形態。
หมดทีมนะครับหมดทีมต้องบอกเลยว่าหมดทีม มาแต่ผมคิดว่าหลังๆเนี่ยทีมนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้ว <laughs> เพราะว่าหลังๆผู้เล่นส่วนใหญ่มันรู้ทางไปตีพวกตัวอื่นก็ได้แล้วนะครับไม่ต้องมาตีแบบฟลอดินฟ้า นอกจากว่าจะเจอทีมแบบพวกตีหมู่อย่างทีมเนี้ยฟลอดินฟ้าก็จะได้เปรียบนะ เรียบร้อยนะครับตาแรกก็สวยๆไปนะ
俺の勝ち。
โอเคแล้วก็เลื่อนขั้นเป็นโกสามเรียบร้อยนะครับ สองพันสองร้อยห้า ไปต่อเลย โอเคนะครับตาที่สองก็เจอทีมป่ามีป่าเขียวใช่ไหมป่าเขียวหรือป่าแดง ป่าเขียวนะครับป่าเขียวแล้วก็มีน้องเดลิแล้วก็มีเกาเทอร์นะ มาเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับคือ เราก็ใช้ skill ยั่วยุของฟลอดิน นะเลื่อนขั้นให้กับฟลอดินนะครับ แล้วก็ใช้ดัตตีป่าไปอ่าโอเค ยั่วยุมานะครับ โอ้โหการ์ดขึ้นสวยจัดฟลอดินมีสี่ใบเลยในมือก็เข้าทางเราแล้วตอนนี้เดี๋ยวแค่ว่าอีกฝ่ายจะโจมตีมาไหม ก็ใช้เป็นเกาเทอร์นะครับแล้วก็น้องเดลิใช่ไหมเลื่อนขั้นให้กับน้องเดลินะครับแล้วก็ยังไงโอ้โห เอางั้นเลยนะเพื่อน เปิด buff เปิด buff หลบหลีก ก็ได้ดิจาน ถ้าคุณไม่ตีมาผมก็จะ ผมก็จะไม่สนใจแล้วนะ ใช้ฟลอดินนะครับ ตีไป แล้วก็ใช้ดัต สาดไป อ่ะ อืม ตีป่า ตีไม่เข้าหรอก <laughs> ฟลอดินมันตีเบาไง ไม่มีอุปกรณ์เลย มา ตีมาเพื่อน เขาก็จะไม่กล้าตีเหมือนกันแหละ เพราะว่า <laughs> ถ้าตีฟลอดินฟ้าตายเนี่ย ulti มันจะเพิ่มไง พอ ulti เพิ่มจะเสียเปรียบนะครับทีมเขานะ เกาเทอร์เขาก็จะมีติดแล้วด้วย เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างกับเกาเทอร์เขาเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ ผมจะเลื่อนการ์ดของเกาเทอร์มาอยู่ตำแหน่งนี้ เพราะว่าใน turn ต่อไปเนี่ย ถ้าผมโดนลดเกล็ดลูกแก้ว ulti มันจะดึงการ์ดมารวมการ์ดได้ ตีมาเกาเทอร์ ulti นะครับ อืมไม่ตายนะ เกาเทอร์เขารู้สึกว่า ulti จะไม่ max ค่อนข้างเบา โอ้โหดัดแดงแตก ถ้าเป็นอย่างเงี้ย คือผมจะเล่นยาก แต่ว่าเล่นได้อยู่ รวมการ์ดของเกาเทอร์นะครับ อืม แล้วก็ย้ายการ์ดมาอย่างนี้ เพราะว่าเรามี passive ของน้องอลิสไง ถ้าเกิดเกาเทอร์โดนต่อยตายอย่างเงี้ย passive ของน้องอลิสก็จะทำงานนะครับ ตีมา ปั๊บนะ ขั้นสอง แล้วก็ตีเกาเทอร์ชัวร์นะครับ อืม อืม combo star นะ โอ้โห passive ทำงานนะ เล่นขั้นการ์ดให้กับน้องอลิส แล้วก็เปิดโล่มา แล้วก็ ulti ของเกาเทอร์นะครับ ระเบิดไป
みんなのためです。
อืม อีกฝ่ายก็น่าจะแตกหมด โอ้โหสองแสนกว่า ยังไง อีกฝ่ายนี่บอกเลยว่าต้องเครียด ระเบิดของเกาเทอร์นี่มันแรงอยู่แล้วนะ <laughs> มาเพื่อน เปิด buff มา แต่ buff ขั้นแรกนะ ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ เปิดโล่มาก่อน แล้วก็ใช้ฟลอดิน อ่า แล้วก็ stun ไป
諦めるのはまだ早いです。
เรียบร้อยนะครับ stack buff ของน้องเดลิเขาก็หลุดแล้ว เพราะว่าโดน stun ไงใช้ skill ไม่ได้นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ อ่า ไป ตีไป อืม ไปไปแล้วก็ใช้ฟลอดินนะครับ ตายไหม อืม เรียบร้อยนะ สองหมื่นแปด ก็เป็นฟลอดิน last shot นะครับ <laughs> หกสิบแต่ last shot ได้ คือทีมฟลอดินฟ้าตอนนี้คือแบบ ถ้าเกิดดัตตายก็เล่นได้นะครับ เพราะว่ามีเกาเทอร์ ulti แรงอยู่นะ คือตัวไหนตายก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าอย่าตายสองตัว <laughs> ถ้าตายสองตัวนี้เกมเลยนะครับ ทีมเนี้ย
Okay.
ไป ตาที่สามนะ โอเคเหมือนว่าจะเจอทีม เหมือนว่าจะเป็นทีม meta แต่ว่า มีเจ้าตัวของไอเนี่ยไอ โดรเนี่ยไอโดรเนี่ยไอโดรเขียวเนี่ยเป็นตัวใบเกต ulti นะ ซึ่งแกวผมก็เล่นไม่ได้แล้วเพราะว่าโดนใบนะครับจาก passive ของโดรเขียวนะ เหมือนกับว่าเขามาแก้ทางทีมผมอะ <laughs> เออแพ้ทางนะ ทีมเนี้ยแพ้ทางโดรเขียวนะ มายิงเกาเทอร์นะ ผมก็จะเล่นอย่างนี้นะครับคือรวมการ์ดของเกาเทอร์มา แล้วก็ใช้เกาเทอร์เลื่อนขั้นการ์ดให้กับตัวเองไปนะครับ อืม อ่ะ ประมาณนี้ ยิงความได้เปรียบนะก็คือใบการโจมตีของอีกฝ่ายสอง turn นะครับ รัดแดงรอดเวนก็โจมตีไม่ได้แล้วก็ตัวของโดรก็โจมตีไม่ได้นอกจากว่าจะเป็น skill สองนะครับ โดนใบมาอย่างนี้ก็รวมการ์ดแล้วก็ตี อ่ะตีโดรเขียวเข้าไป นะ เดี๋ยว <laughs> ลืมเลือกเป้าหมายไม่เป็นไรช่างมันนะครับ ยังเล่นได้อยู่นะ เกาเทอร์ผมก็ ulti ก็มาแล้วอยู่ที่ว่าฝ่ายจะ stun ไหม น่าจะ stun นะ อ่าโอเคนะครับ stun จริงด้วย มาเพื่อน อืมโดรตีมา โอ้ย เกินไป อืมน้องอลิสเขาก็มี ulti แล้วด้วยแล้วก็โดรก็มี ulti ผมต้องเคลียร์ดัตแดงเขาออกไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าตายไหมนะครับ อ่ะ แล้วก็ตีไป ไม่น่าจะตายนะ <laughs> เออ ไม่ตายนะครับเกือบตาย ตอนนี้ผมก็จะเล่นยากแล้วเพราะว่าอีกฝ่ายมี ulti ซึ่งโดรเขียวเนี่ยตีแรงมากนะครับ ulti มันแล้วก็น้องอลิสก็ฮิวได้คือผมเล่นพลาดด้วยแหละเมื่อกี้คือแบบลืมไงลืมล็อกเป้าโดรเขียวไงก็โดนฟรีไปนะครับ โอ้โห เกือบแตกเกือบแตกใจเย็นนะเพื่อนโอ้เอาใหญ่ อุ้ยเกือบแตก ใจเย็นๆ โอ้โหแตก แตกได้ดิจานแตกอย่างนี้ได้ดิจาน มามันเขาก็จะเสี่ยงโจมตีเหมือนกันนะแต่ก็แล้วยังไง
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
ซึ่งเราต้องฝากความหวังไว้ที่ดัตแดงและอันติไปขอหนักๆนะคือไม่มีอะไรจะเสียแล้วไป ปุ๊บ โอ้โห แต่ว่าอีกฝ่ายดัตแดงเขาเนี่ยมี ulti ไง แย่แล้ว ไม่ตายด้วยนะครับไม่ตายด้วย ก็มีป๋าป๋าแดงนะครับเป็นตัวซับโอเค ulti มาเพื่อน ดูซิว่าดัตแดงผมจะตายไหม อืม อืมตายนะครับตายอยู่แหละตายอยู่แหละ แล้วก็ตีน้องอลิสโอเค ผมก็ต้องเล่นแบบใจเย็นแล้วเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยค่อนข้างเอาเรื่อง ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับอ่ะตีดัดแดงเข้าไปแล้วก็ stun ดัดแดงโอเคนะครับประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บอืมแล้วก็ stun ดัดแดงเข้าไป
諦めるのはまだ早いです。
ก็ต้องเสี่ยงแล้วตอนนี้เพราะว่าป่าเขาก็ตีแรงนะ แปดสิบด้วยนะครับแล้วก็ตีแรงด้วย ป่าป่าตีมาอุ้ยเกือบตายเกือบตาย โอเคผมก็จะสาด skill ไปนะครับแล้วก็ใช้ดัตตีป่านะอ่ะ เขาต้องเลือกนะครับว่าจะตีตัวไหน turn ต่อไป ไป แต่ป่าเขาถึกไง เพิ่มตัดที่เกี่ยวข้องกับเลือด ป่าก็ลดการันตีไป อุ้ยไม่ตายไม่ตาย เอา play safe ดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอา play safe นะตานี้คือการรวมการ์ดน้องอลิสนะครับเพื่อ stun อ่ะเป็น play safe นะ ulti ของน้องอลิสก็มาแล้ว
諦めるのはまだ早いです。
คือตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้แล้วก็ ulti ของดัตไปแล้วก็ใช้ ulti ของน้องอลิสนะครับกลางโล่ ปึ้มหนึ่งแสนนะแล้วก็กลางโล่มานะครับ ฮิวเลือดมาด้วย
どうしてどうして。
ถ้าอีกฝ่ายตีผมมาแล้วผมไม่ตายเนี่ย อีกฝ่ายจะโดนสะท้อนกลับไปตายแน่นอนเพราะว่าโล่สะท้อนของผมก็ค่อนข้างแรงตีดัดแดงมานะ
パーフェクト級。
อืมไม่ตายนะครับแล้วก็สะท้อนกลับไปเรียบร้อยนะ สี่หมื่นแปดพัน นะครับสะท้อน ตาที่สามก็เกือบแพ้เหมือนกันนะ เจอโดรเขียวไงโดรเขียวมันแบบมันแก้ทางทีมผมนะ
お怪我はありません。
ไป ulti สอง turn ตาที่สี่ก็เป็นทีม ผมว่า meta ไหมก็ไม่เพราะว่ามีคิงฟ้าแล้วก็เกาเทอร์ โหอีกฝ่ายไอตัวลิงก์ของมันเป็นนั่นด้วยลูโดเซียลด้วยนะครับก็หลบหลีกไปดิ debuff อะ <laughs> มา เดินขั้นการให้กับดัดแดงนะ แล้วก็ตีมานะครับโอเค ผมก็จะตีเกาเทอร์นะ ตีหมู่ไป โอเค สับหน่อยอืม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 แล้วก็สับต่อเกาเทอร์เหรอเกาเทอร์เหรอ ulti มาเต็มแล้วนะ คิงฟ้าเขาจะฮิวมาไหมนั่นแหละ เป็นขั้นการ์ดแบบหมู่มา แล้วก็ใบมา โอ้โหสับหินมานะครับถือว่าเขาก็เล่นเป็นนะอีกฝ่ายรู้แกวไง ก็เป็นอย่างนี้แล้วกันนะ อ่ะ มาเกาเทอร์ยิงมาก็น่าจะเจ็บอะผมอะอืม ฮิวมานะครับเต็มหลอด แล้วก็ตีมา ulti เขาก็น่าจะ ปึ้มโอ้โหฟลอดินแตก ถามจริงเพื่อน เราจะสาบหินให้กับดัดแดงผมไม่ได้นะ อ่ะสาดไปนะครับแล้วก็ อย่างนี้แล้วก็ตีเกาเทอร์ ก็ขอแรงๆเกาเทอร์ เท่าไหร่ โอ้โห สองแสนสี่ไม่ตายนะครับ ฝ่ายก็เกือบตายนะ เขาก็น่าจะฮิวมาเหมือนเดิมนะครับ อืม ตามสูตรของคิง ตัดมา โอ้โห ดัดแดงก็ตีแรงเหมือนกันนะ แล้วก็ฮิวมา โหเต็มหลอด โหแตก แตก เรียบร้อย เรียบร้อย คือถ้าเป็นอาการอย่างเงี้ย คือผมน่าจะแพ้นะครับ อืม ไป หรือเปล่า หรือเปล่า สตันคิงฟ้านะ
諦めるのはまだ早いです。
โอเคนะครับ สอง turn ไป โกโก้ เล่นขั้นกับดัดแดงนะครับ โอ้โห โอ้โห เกือบหมดทีม ใจเย็นๆนะเพื่อน เล่นขั้นการ์ดขั้นสอง แล้วก็ใช้น้องอลิสนะครับ ตีไป อ่ะ ความหวังของโลก <laughs> ความหวังของประเทศนะน้องอลิส
諦めるのはまだ早いです。
สตันไป โอเคนะครับ เกาเทอร์ก็ยิงมา เกาเทอร์ผมจะตายไหม เอ๊ะ ก็เดี๋ยวเปิดโล่ไป เราตั้งรับนะ ตอนนี้ ไป ฮิวมาหน่อย
どうしてどうして
ปึ๊บ ครึ่งหลอด แล้วก็เปิดโล่ขั้นสามนะ
みんなのためです。
เพื่อรับแรงกระแทก ความหวังของหมู่บ้าน <laughs> ตีมาเพื่อน อันติ ดัดแดง โอ้โห เอาเรื่องจัด ตีเกาเทอร์ โอ้ย เกาเทอร์ไม่ตาย โอ้ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม เรียบร้อยดีจาน แตก ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าถ้าทีมผมขาดเกาเทอร์หรือว่าดัดแดงไปสองตัวเนี่ย คือแพ้แล้ว <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเค ยอมแพ้ไป ตาที่สี่ก็แพ้ไปนะ ผมว่าผมจะใช้ทีมดัดฟ้า ก็มีน้องโนเบสอิสตินเขียวนะครับ มีดัดฟ้าเป็น damage ลิเลียฟ้าเป็นตัว heal เมอร์ลินเขียวเอา passive นะไป ซึ่งสามตัวนี้จะ combo กันนะครับ นะ เพิ่มเจาะเกราะทั้งคู่นะ ดัดฟ้าก็แรงๆไป เป็นทีม meta นะ อีกฝ่าย โอ้โห พลังต่อสู้หนึ่งแสนเก้าหมื่นเลยเหรอ โคตรเอา มา เปิดโล่มานะครับ แล้วก็ตีลิเลียฟ้ามา น้องลิส เอาก็อย่างนี้เลยล่ะเพื่อน
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
สับดัดฟ้าด้วยนะ โอ้โห ร้ายกาจที่สุด ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ รวมการ์ดของลิเลียฟ้ามา แล้วก็ฮิวไปนะ แล้วก็ใช้ดัตนะครับ ตีไป
災いやー
อืม เราก็จะมาเอาเกนติของน้องลิเลียฟ้านะ คิงก็ลบ debuff มา แล้วก็ตีโนเบสอิสตินนะครับ ดัตแดงเขา โอ้โห สาดมา อืมอืม แต่อีกฝ่ายเนี่ยมี skill ulti แล้วด้วย ซึ่งผมยุ่งแล้ว ใจเย็นนะเพื่อน เรามาไร้กาดที่สุด ผมก็จะต้องยิงนี่เข้าไป ยิงดัดแดงเข้าไปนะ
滅亡の歌を歌いましょう。より優雅に。
โอเคนะครับมา เกมตึงเฉย <laughs> เจอทีม
みんなのためです。
meta นะ โอ้โห อีกฝ่ายมี ulti ครบเลยสามตัว เกินไปหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห อิสตินแตกไปแล้วนะ ทีม meta นี่มันอันตรายเว้ย ulti ของดัตฟ้านะครับ ความหวังของโลก ไป ตีไป แล้วก็เอาเป็น อ่า อ่ะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ระเบิดไป ตายไหม อืม อืม ไม่ตายนะครับ ไม่ตายด้วย มา อุ้ย passive ของน้องอลิสทำงานนะ ยุ่งแล้ว ตอนนี้ผมยุ่งแล้ว <laughs> เปลี่ยนทีมปุ๊บแตกเลย โอ้ อะไรจาน น่าจะแตกนะ <laughs> โอ้ หมดทีมไหมล่ะ ตัดแดงซ้ำต่อ โอ้ เรียบร้อย ทีมแตก แพ้ติดต่อกันสองตาติดนะ โอ้โห จบแล้ว อาจารย์แพ้สองตาติดมันไม่ได้นะ เดี๋ยวผมกลับไปใช้ทีมเดิมก่อน <laughs> เจอแต่คิงฟ้านะช่วงนี้คือแบบโอ้โห เยอะเกิน ซึ่งวันนี้ผมก็แพ้ไปทั้งหมดสองรอบจากหกรอบ เจอทีม meta ซัดไปสองรอบ <laughs> แทบร้อง มา ผมก็เริ่มก่อนนะ โอเคนะครับ turn แรกก็จะใช้ skill เกาเทอร์นะครับ เลื่อนขั้นการ์ดให้กับน้องอลิสมา กางโล่มาแล้วก็ stun คิงฟ้านะ
みんなのためです。諦めるのはまだ早いです。はあ。
คิงฟ้าก็โดน stun ไป อืมนะครับ ตีมา ตาแดงก็ตีตาแดงผมมานะ แล้วก็สาดมา โอเคนะครับ พันกายก็เพิ่มขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะสาด skill ไปนะ แล้วก็ใช้ดัตแดงผมเนี่ย ตีดัตแดงเข้าไปนะครับ เอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊บ อือหือไม่เข้าเลยดาแดงเขาก็ถึกเกินดาแดงเขาก็ถึกเหมือนกันนะเนี่ยอืม ห้าหมื่นหกนะครับไป โอเค มา เกาเทอร์นะครับน่าจะตีมาเล่นขั้นการ์ดแล้วก็คิง คิงก็สาบหิน สาบหินดัดแดงนะ แล้วก็เปิดกรอบไปแล้วก็ใช้เกาเทอร์นะครับ อ่ะยิงดัดแดงเข้าไปนะครับ
みんなのためです。
เปิดโล่มาก่อนนะแล้วก็ play safe นะ ไม่ตายด้วย ตีมา ulti เขามีสอง ulti เลยเหรอโอ้โหฮิวหมูด้วยฮิวหมูเต็มหลอดด้วย มาคิงฟ้า โอ้โห เกือบแตกยังไง เกาเทอร์โอ้ เกาเทอร์มาอย่างนี้สงสัยไปคลิปไม่สวยแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับเลื่อนขั้นการ์ดให้กับน้องอลิสมา แล้วก็เปิดโล่มานะ แล้วก็ตีไปนะครับ เปิดโล่มาก่อน ตั้งหลักก่อน อืม ตัดแดงผมน่าจะแตกนะ ตีใครตีตัดแดงนะครับโอเค ก็แตกเรียบร้อย อย่างหยาบ ตัดมาโอ้โหโอ้ยับเลยตอนนี้ยับอีกแล้ว ก็เลื่อนขั้นการ์ดแบบหมู่มา แล้วก็ อืม stun นะครับ stun คิงฟ้าแล้วก็ลดเกณฑ์ตีของดัตแดงมา
諦めるのはまだ早いです。はあ、
これは警告だ。
มาเกาเทอร์ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าเนี่ย อืม แตกไหมโอ้โหเมอร์ลินอาเจเมอร์โดนแล้ว ก็เป็นอย่างนี้นะครับเปิดโล่มาแล้วก็ ulti ไป อืมเอาเป็น ยังไงดี อ่ะนะครับบายไป
みんなのためです。
เปิดโล่มาก่อนนะ เอา play safe นะครับ ไป ulti เกาเทอร์โอ้โหขอแรงๆแล้วก็ใช้เกาเทอร์สาดไป เกือบตายนะครับแต่ไม่ตาย มันเกือบเกือบนะทีมอีกฝ่ายเนี่ยแต่ไม่ตายนะครับ คิงฟ้าก็น่าจะฮิวมา ไอ้นี่ก็ฮิวบ่อยเกินคิงฟ้า
ข้าเกลียดท่าน
ผมเกลียดคิงฟ้าที่สุด ตีมา เรียบร้อย อะไรกันครับเนี่ยคิงฟ้า คิงฟ้ามันแสบเกิน งานหยาบเจอคิงฟ้าเล่นนะครับ
これは警告だ。はあ？
ตีมาเพื่อนลบ debuff มาใช่ไหมอ่าโอเคลบ debuff มานะครับแล้วก็ตีมา สาบหินสาบหินเกาเทอร์ อะไรกันครับเนี่ยเลยโอ้โหโอ้โหยังไม่ตาย ผมยังไม่ตายเมอร์ลินบอก มา รวมการ์ด แล้วก็เปิดโล่มา ตีคิงฟ้าเข้าไปนะ ตายได้แล้วมั้งคิงฟ้าเนี่ย
ここからはそなたら
เราก็ถึกเกินนะ
私のもパーフェク トキューブ。
Perfect Q นะครับ แล้วก็ศาสตร์โอ้โหเรียบร้อยโอเคนะครับก็ ก็ตามนั้นนะ ชนะสามแพ้สามนะครับ <laughs> วันนี้มันอะไรกันครับเนี่ยไปอยู่ที่เดิมเลย ก็โอเคคลิปนี้ตอนแรกมาเกือบดีแล้วไงชนะสามตาติดนะครับแล้วหลังๆมานี่แพ้แพ้คิงฟ้าตัวเดียวเลยนะ ซึ่งวันนี้ผมก็หาข้อผิดพลาดได้แล้วก็คือว่าถ้าเจอคิงฟ้าเนี่ยจะเล่นลำบากเพราะว่าคิงฟ้ามันมีฮิวได้แล้วก็มีสาบหินได้ซึ่งถ้าเกิดเจอเนี่ยผมอาจจะต้องตบคิงฟ้าให้ตายก่อนนะ คลิปนี้ก็แพ้ยับเยินกลับไปอยู่ที่เดิม <laughs> โอ้โหอย่างชอบ คือสองตาก่อนตาสุดท้ายเนี่ยผมเล่นพลาดด้วยแหละมันเลยแบบแพ้ไปนะอืม โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับมาลง PVP ให้ดู มาแตกโชว์ไปสามรอบกลับไปอยู่ที่เดิมถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยกด subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปผมส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยครับในผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม